โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลง Add-on One Piece V29 นะครับ ซึ่งเขาทำการอัปเดตมาใหม่นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเลยนะ แล้วก็ใครแฟน One Piece เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับ Add-on นี้ครับ แล้วก็ก่อนที่รับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับ เมื่อเราทำการลง Add-on เสร็จใช่ไหมครับ ของก็จะเพิ่มมาตรงนี้เลยนะนี่ฮะ กดเข้ามาเลยปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาครับ ซึ่งของเนี่ย ก็จะเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่า V29 ที่เขาทำการอัปเดตมาก็จะอัปเดตไม่เยอะนะครับ แต่ก็ใช้ได้เลยนะ ซึ่งที่เขาทำการอัปเดตมาก็คือเกี่ยวกับคิดนั่นเองครับ ซึ่งคิดเนี่ยก็นี่เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อยู่ตรงไหนนะ นี่ฮะคิด ประมาณนี้ฮะหน้าตาประมาณนี้เลย ก็จะเป็นโจรสลัดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ใช้ผลแม่เหล็กนะครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็โมเดลเขาก็ทำมาสวยมากๆเลยนะ โมเดลต่างๆนะครับ และรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนโมเดล ลูฟี่กับลอเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขา เปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่านะ เขาน่าจะเปลี่ยนให้มันแบบ มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามัน จะเปลี่ยนเยอะแค่ไหนนะครับ โอเคฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะ ทำการ อัปเดตยังไง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่านะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยรู้สึกว่าลูฟี่เนี่ยจะมีแผลใต้ตาปะ หรือเปล่านะ หรือว่ามัน มีอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าลอม คล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับโมเดล ต่างๆนะฮะ แต่ว่าก็หลักๆก็จะเป็นคิดนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็มาดูส่วนต่อไปฮะ ก็จะเป็นการอัปเดตผลปีศาจเข้ามานะครับ ก็จะเป็นผลของคิดเลย เป็นผลเกี่ยวกับแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการกินดูว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ถ้าเรากินเข้าไปฮะ มันก็จะมีอยู่2 skill นะครับ ก็ประมาณนี้เลย skill แรกนี่ฮะ ก็จะเป็นการ ดูดอาวุธต่างๆนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เด็กเป็นการปล่อยคลื่นครับ น่าจะเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะสำหรับคลื่นแม่เหล็กเนี่ย คือผมปล่อยไปก็ไม่มี damage อะไรเกิดขึ้นกับ พวกนี้เลยนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเหมือนจะปล่อยไปแล้วมี damage นะ ก็เป็นคลื่นแม่เหล็ก ซึ่งถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า ผลนี้มันแบบยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับผลแม่เหล็กนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ท่าที่2นี่คือเฟี้ยวมากเลยฮะ ก็จะเป็นการดูดอาวุธของพวกศัตรูฮะ แต่ว่าจะดูดได้แค่เป็น ของพวกทหารเรือและโจรสลัดนะฮะ แต่ว่าจะเป็นถ้าเป็นของพวกอันนี้จะดูดไม่ได้นะ แบบเป็นดาบของโซโลเนี่ยจะดูดไม่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำการดูดให้ดูฮะ อ๋อจะเป็นของโจรสลัดกันกดค้างครับปุ๊บ นะมันก็จะมีแบบ ขึ้นมาเห็นไหมคุณได้รับอันนี้ฮะ1ชิ้นเห็นไหม ก็คือเราทำการดูดอาวุธมันมาแล้วฮะซึ่งถ้าเราดูดอาวุธมาเยอะๆเนี่ยเราก็จะทำเป็นแขนจักรกลได้ครับ นี่เลยฮะ ประมาณน่าจะเป็นประมาณ11ชิ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะทำการดูดมาให้ดูนะ ซึ่งเราเนี่ยต้องเอา ไข่ของกองทัพเรือแล้วก็ จะใช้เป็นโจรสลัดก็ได้นะ แต่ผมจะใช้เป็นกองทัพเรือนะครับ นี่เลย แล้วก็ลองทำการ วางดูครับว่ามันต้องใช้กี่ชิ้นนะผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ลองดูดูครับ ปึ๊บ6 7 8 9 10ประมาณ11ชิ้นฮะชิ้นที่11เราก็จะได้เป็นแขนจักรกลขึ้นมาประมาณนี้เลยมันจะเขียนว่า arm 1ครับ arm 1ก็คือ จะมีแขนเพิ่มมา1ข้างครับ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเราดูดแบบประมาณสัก21ครับเราก็จะได้มา2ข้างนะ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวก็ลองดูดดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองวางไปเยอะๆนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ทำการดูด ปุ๊บตอนนี้ได้ขวาบนมันก็จะแสดงว่ากี่ชิ้นนะครับ18ไม่พอนะครับคือมันนับใหม่ น่าจะ21นะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองดูครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวเนี่ยผมก็ดูดนะครับซึ่งประมาณ21ครับมันจะได้2ชิ้นนะ แต่ถ้าใครแบบดูดไม่ได้ก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับเขียนว่า arm 2นะครับ arm เนี่ยฮะ arm 2ประมาณนี้เลย ก็จะมีแขน2ข้างนะสลับอันนี้ฮะ เวลาใส่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยครับสลับแขน1ข้างนี่ฮะ เนี่ยเป็นแขนจักรกลประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็เวลาต่อยเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันไปด้วยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้เลย โคตรเท่ฮะแล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นแขน2ข้างนะก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็การต่อยเนี่ยจะคนละแบบกับแขน1ข้างเลยนะฮะ เห็นไหมมันจะเป็นการเหวี่ยงแขนมากกว่าครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูการปล่อยพวกคลื่นต่างๆนะสลับผลนะก็นี่ฮะ skill แรกก็จะประมาณนี้ฮะก็จะมีแบบเหมือนคลื่นอะไรออกไปฮะแล้วก็ skill ที่2ก็ อ๋อนี่ครับเป็นการประมาณนี้เลยก็จะมีคลื่นแบบเป็นสีๆนะครับประมาณนี้เลยเป็นแบบการดูดของแม่เหล็กอะไรเงี้ยฮะ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับเอฟเฟกต์ แล้วก็อย่างต่อไปฮะก็จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการแลกฮาคินะครับซึ่งเราต้องเอาเลลี่มาก่อนนะตะลุงเลลี่ ที่ผมตามหาใน การเอาชีวิตรอด100วันฮะถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็เอาไปรับชมได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ เลลี่นะฮะถ้าเราไม่มีหมวกฟางเนี่ยเราจะไม่สามารถ แลกมันได้นะครับประมาณนี้เลย ทำการเราต้องทำการแบบเอาหมวกฟางมาฮะแล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะครับประมาณนี้เลย ถ้าเราใส่หมวกฟางเสร็จปุ๊บ ฮะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยฮะ นี่ก็สามารถแลกฮาคิได้ประมาณนี้เลยนะ ฮะเราต้องใส่หมวกฟางนะครับ ซึ่งการหา หมวกฟางเนี่ยก็หาได้จาก ลูฟี่เลยฮะนี่ ถ้าเราฆ่ามันเนี่ยก็จะมีโอกาส drop หมวกฟางมานะครับ ประมาณนี้เลยนะวิธีการหา แล้วก็วิธีการใช้ฮาคิครับ ก็ใช้ง่ายๆนะสำหรับฮาคิคือบางคนก็บอกว่าการใช้ฮาคิเนี่ยมันยากนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันง่ายนะ ก็วิธีใช้ก็ให้เราเนี่ย เอามาวางไว้ตรงช่องแรกที่มันเขียนว่า ฮาคิอ่ะเนี่ยช่องแรกเนี่ยที่มันเขียนว่าฮาคิช่องแดงๆเนี่ยเอามาวางไว้ครับแล้วก็ทำการ กดไปครับปุ๊บมันก็จะมีฮาคิขึ้นมาตรงที่มือฮะแล้วก็ขวาบนเนี่ยจะมี stamina ที่ลดลงนะครับ ก็คือเป็นฮาคินั่นเองฮะ ซึ่ง stamina เนี่ย มันจะแค่200ใช่ไหมครับคือมันน้อยมากๆนะ วิธีทำให้แบบ stamina แบบของฮาคิเนี่ยมันเยอะๆนะฮะก็คือต้องเลเวลสูงๆนะครับ ก็ ผมจะทำการเสกเลยแล้วกันนะ ก็พิมพ์ง่ายครับ XP แล้วก็ 50L ฮะ 50L นี่ก็เยอะแล้วนะ ก็ทับ L นะครับก็กดไปปุ๊บ stamina มันก็ตันที่6,000 เลยนะฮะเห็นไหม ยิ่งเลเวลเยอะก็จะตันแบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็วิธีต่อไปฮะวิธีการ พิมพ์แบบเสกฮาคินะฮะก็คือ ทับ scoreboard นะ scoreboard เนี่ยแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ player นะครับ นี่แล้วก็เว้นวรรคอีกแล้วก็พิมพ์ว่า at แล้วก็เว้นวรรคฮะแล้วก็ตามด้วย at a นะครับหรือว่าจะเป็นชื่อเราก็ได้นะ แล้วก็จากนั้นฮะก็พิมพ์ว่าฮาคิ ฮาคิแล้วก็เว้นวรรคครับแล้วเราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะผมจะเอาสัก 50,000แล้วกันไม่เยอะเท่าไหร่หรอก 50,000 นะ ก็กดไปเลย ปั๊บนะฮะเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็น 50,000เลยครับข้างบนเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการใช้ฮาคิเลย ปุ๊บนี่กดไปก็ยาวๆเลยนะฮะ มือเราก็จะเคลือบด้วยฮาคินะครับเดี๋ยวผมจะปรับมุมมองอีกมุมมองหนึ่งให้เห็นแบบชัดๆนะครับ โอเคฮะก็จะประมาณนี้ฮะมันก็จะแบบบังหมัดไฟผมหน่อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย แต่ผมใส่หมวกแล้วมันดูบักๆป่ะเนี่ยประมาณนี้เลยฮาคิ ก็สามารถใช้กับผลอื่นได้เลยฮะเช่นผลที่เขาทำการอัปเดตมาก็จะเป็นอีกผลหนึ่งก็จะเป็นผลโมจินะครับซึ่งเขาได้ทำการเปลี่ยนโมเดลมานะเห็นไหม โมเดลมันก็จะ ดูแบบ เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะทำการกินฮะ ซึ่งผลโมจิเนี่ยผลโมจิเนี่ยก็จะทำการใช้ฮาคิได้นะครับนี่ประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช้ฮาคินะมันก็จะเป็นแบบ สีขาวธรรมดานะครับแต่ถ้าเราเคลือบฮาคิไปปุ๊บ แล้วเราต่อยอีกทีนึงฮะ ปุ๊บนี่ฮะมันก็จะเป็นการต่อยแบบสีดำแล้วครับ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวทำการดูอีกมุมมองหนึ่งฮะ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจครับว่าแบบเขาทำการอัปเดตอะไรมานะครับสำหรับผลโมจิเนี่ย การต่อยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่ากองทัพเรือเนี่ยเขาได้เพิ่มแบบอาวุธปืนให้มากับมันนะครับ ก็อาวุธก็เดี๋ยวมันก็จะสุ่มด้วยนะฮะ นี่ฮะอาวุธก็จะประมาณนี้ฮะ คือมันสามารถยิงได้ด้วยครับแต่ถ้ามันยิงใส่ลูฟี่เนี่ยกระสุนเนี่ยก็จะเด้งกลับหาตัวเองนะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยเป็นยางครับก็ยิงไม่เข้านะเห็นไหม นี่ก็จะแบบสมจริงเหมือนในแบบอนิเมะนะครับ คือแบบเฟี้ยวมากๆเลยนะ แบบเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยฮะคือลูฟี่เป็นยางก็ยิงเด้งกลับไปด้วยนะสำหรับการอัปเดตก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทำการรีวิวคร่าวๆพอนะครับเพราะว่าV29 เขาทำการอัปเดตมาไม่มากนะครับ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยลองไปเล่นดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงครับว่าลง add-on นี้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับก็มาดูวิธีการลงนะครับก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลด ES File Explorer มาครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ YouTube นะครับก็พิมพ์ไปใน YouTube ว่า แจก ES File ครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดลิงก์ add-on ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับ หลังจากนั้นฮะก็เข้าแอป ES File เลยนะครับ พอเข้ามาครับก็จะมาหน้าตาอย่างนี้ฮะให้กดไปตรงนี้เลย เนี่ยที่ผมวงกลมสีแดงไว้กดเข้าไป แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับของผมเนี่ยก็จะเก็บไว้ในดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไป แล้วก็จะเจอไฟล์ One Piece ของเรานะครับ จากนั้นให้ทำการกดค้างนะครับ แล้วก็กดไปที่เปลี่ยนชื่อ แล้วจากนั้นให้ลบแบบให้ลบตัวนี้ออกเลยนะ จุด ZIP ลบออกเลยครับนี่ให้เหลือแค่ MC add-on นะครับประมาณนี้แล้วก็กดตกลงครับ จากนั้นฮะก็ให้เราเนี่ยแตะไปที่ไฟล์ add-on เลยครับ กดไปหนึ่งที ปึ๊บแล้วกด หา Minecraft แล้วก็ทำการแบบติ๊กถูกไปครับประมาณนี้เลยของผมก็อันแรกนะ แล้วก็กดเวลานี้เท่านั้นครับ จากนั้นมันก็ทำการเด้งเข้าเกมนะครับ นี่ฮะง่ายๆเลยมันก็จะเขียนว่าเริ่มทำการเข้าครับ ประมาณนี้เลย ของผมเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า fail นะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำการลงไปแล้วครับเพราะว่าถ้าลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะซ้ำกันนะ มันก็เลยขึ้นว่า fail นะครับแต่ของท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะไม่ขึ้นว่า fail นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการลง add-on One Piece นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย